ตอนนั้นนะคะที่แต่งงานกับคุณพ่อตอนอายุ ยี่สิบหก เนี่ยก็คิดเลยว่าจะปล่อยให้มีลูกเลยตามธรรมชาติ เพราะคิดว่าอายุเรายังน้อยอยู่ คงแต่งแล้วก็น่าจะติดเลยอะไรทำนองเนี้ยค่ะ หลังแต่งงานประมาณ สี่ ปีค่ะ ก็ยังไม่มา ก็ขอบคุณเพจครูก้อยนะคะ เพจ Baby and Mom มากๆ คิดว่าถ้าไม่ได้เจอเพจของครูก้อยก็ยังไม่รู้ว่าวันนี้จะมีลูกได้ไหม ต้องปฏิบัติตัวยังไง คือมองไม่เห็นทางเลยค่ะ คุณพ่อเนี่ยจะติดอยู่เรื่องนึงก็คือความหนืดของน้ำเชื้อค่ะ เพราะคุณหมอบอกว่าตรวจยากมาก เพราะว่ากว่าจะรอให้น้ำเชื้อคุณพ่อละลายมันใช้เวลานาน แม่ย่ามีอยู่วันหนึ่งท่านก็บอกว่า มันนานมากแล้วที่ไม่ได้แบบเห็นครอบครัวเรา หรือว่าลูกชายแม่ย่าค่ะ แบบมีลูกสักทีท่านเนี่ยรู้สึกว่าท่านก็ยังอยากให้ลูกชายมีลูก หลังจากที่ไปเริ่มกระตุ้นไข่ IUI ใช่ไหมคะ พอกลับมาทำการบ้านตามที่คุณหมอนัดเวลาค่ะ ตรวจการตั้งครรภ์เนาะก็คือไม่ติด บางทีเราตรวจแล้วมันไม่ติด เราเฟลหลายๆรอบค่ะ เราก็เริ่มรู้สึกแล้วว่า ไม่มีก็ไม่เป็นไร เราอาจจะได้อยู่กันสองคน ไม่มีบุญตรงนี้มั้ง เด็กเขาก็เลยไม่มาอะไรทำนองนี้ค่ะ ซึ่งตอนนั้นคุณหมอก็ได้พูดอยู่นะว่าทำไมไม่ฉีดเชื้ออะไรประมาณนี้เนาะ เราก็คิดว่าไม่ติดแล้ว เราก็อยากลองธรรมชาติต่อ หลังจากที่ทำ IUI ไม่ติดอะค่ะ ทำงานไปเรื่อยๆ ทำงานทุกวัน มารู้ตัวอีกทีนึงก็ครบสี่ปีแล้ว สี่ปีแรกทำ IUI เราไม่ติด หลังจากนั้นพอไม่ติดอีกสี่ปี กลายเป็นรวมมาประมาณแปดปี ตอนที่เข้าไปปรึกษาคุณหมอ เพื่อที่จะทำ ICSI นะคะ คุณหมอก็ได้ทำการตรวจภายในในมดลูกตั้งแต่เริ่มแรกเลย คือไม่ว่าเราจะตรวจอะไรไปตั้งแต่ IUI คราวก่อน คุณหมอก็ให้เริ่มใหม่หมดเลย ผลอัลตราซาวด์ที่ออกมาเนี่ยคือ หนึ่ง คุณหมอตรวจเจอเนื้องอกมดลูก ขนาด สาม เซน สอง ก็คือตรวจเจอพังผืดด้านซ้ายนะคะ ส่วนอย่างที่สามเนี่ยก็คือคุณหมอตรวจเจอไข่เนี่ยมีลักษณะสีเทาดำ พอฟังผลอัลตราซาวด์ปุ๊บก็ตกใจนิ่ง สวัสดีค่ะ ชื่อธัญพร อรุโนไทยจิตนะคะ ตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ค่ะ ตอนนี้อายุ สามสิบห้า ปีค่ะ ท้องได้ หก เดือนครึ่งค่ะ คุณพ่อชื่อเจริญวีทองแสนนะคะ ตอนนั้นนะคะ เจอคุณพ่อที่อเมริกาค่ะ ตั้งแต่เจอคุณพ่อนะคะ ก็คบหาดูใจกันมาประมาณ สาม ปี แล้วก็ตัดสินใจ กลับมาอยู่ที่เมืองไทย มาเริ่มชีวิตใหม่ มาแต่งงานที่บ้านเราค่ะ ตอนนั้นแต่งงานตอนอายุประมาณ ยี่สิบหก ปี ตอนนั้นนะคะที่แต่งงานกับคุณพ่อ ก็คิดเลยว่าจะปล่อยให้มีลูกเลยตามธรรมชาติ เพราะคิดว่าอายุเรายังน้อยอยู่ คงแต่งแล้วก็น่าจะติดเลยอะไรทำนองเนี้ยค่ะ พอใช้ชีวิตด้วยการหลังแต่งงานประมาณ สี่ ปีค่ะ ก็ยังไม่มา ช่วง สี่ ปีเนี่ย ก็ไม่ได้มีความสงสัยเลยว่าเราทั้งคู่จะมีความผิดปกติ ตั้งใจที่จะมีธรรมชาติบวกกับตัวเองเนี่ย กับคุณพ่อด้วยทำงานหนักทุกวัน เริ่มจะรู้สึกบ้างแล้วว่าไม่เหมือนกับคนอื่น คนอื่นเขาก็เริ่มทยอยท้องพี่น้องของคุณพ่อค่ะ เขาก็เริ่มท้อง แต่ละคนก็มีมีน้องมีน้อง แต่ว่าเราก็ยังไม่มา น้องชายของคุณพ่อเนี่ยไปทำ IUI แล้วเหมือนติดพอมา สี่ ปีไม่มีแบบธรรมชาติค่ะ อาจจะผิดปกติหรือเปล่า ก็เลยได้ไปปรึกษาน้องชายของแฟนว่าไปทำที่ไหนหรอ ไปปรึกษาแพทย์ที่ไหน ก็เลยตามไปปรึกษาแพทย์ตามน้องชายของแฟน อันนี้ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนที่ตัดสินใจไปทำ IUI ค่ะตอนนั้นที่เริ่มเข้าสู่กระบวนการ IUI ตอนนั้นคุณแม่เนี่ยอายุประมาณ สามสิบ คุณพ่อประมาณ สี่สิบสาม ได้คุยกับคุณพ่อว่าคือเราเองก็ปล่อยมาประมาณ สี่ ปีแล้ว แล้ว แล้วน้องก็ยังไม่มา มันก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่เราควรที่จะไปปรึกษา ดีกว่าที่จะไม่ไปปรึกษาเลยอะค่ะ ในตอนนั้น หลังจากนั้นคุณพ่อก็ไปด้วย ตอนที่ไปปรึกษาคุณหมอทำ IUI นะคะ คุณหมอก็ได้เริ่มการตรวจภายในก่อน หนึ่งก็คือส่งให้ไปฉีดสีดูท่อน้ำไข่ ว่ามีการอุดตันหรือเปล่าของท่อน้ำไข่เนาะ ไปตรวจแล้วก็คือปกติดี ตรวจภายในว่ารังไข่ของเรามดลูกของเราเนี่ยผิดปกติหรือเปล่า ซึ่งผลก็คือปกติดีทุกอย่าง แต่ในส่วนของคุณพ่อก็มีการตรวจน้ำเชื้อ ประสิทธิประสิทธิภาพของน้ำเชื้อด้วย ผลก็คือปกติ แต่ว่าคุณพ่อเนี่ยจะติดอยู่เรื่องนึงก็คือความหนืด ความ ความหนืดของน้ำเชื้อค่ะ เพราะคุณหมอบอกว่าตรวจยากมาก เพราะว่ากว่าจะรอให้น้ำเชื้อคุณพ่อละลายมันใช้เวลานาน จะมีอย่างเดียวในเรื่องของน้ำเชื้อ ตอนฟังผลไม่ค่อยรู้สึกอะไรมาก เพราะว่าเราก็ได้ถามคุณหมอกลับไปว่ามีปัญหามากไหม ถ้าเกิดว่าผลออกมาแบบนี้ คุณหมอบอกว่าไม่ได้มีปัญหามาก ก็คือถ้าทำกระบวนการ IUI สามารถที่จะคัดตัวอสุจิได้ในการใส่น้ำเชื้อเนาะ แต่ว่าระหว่างที่เราเริ่มทำเนี่ยมีการกระตุ้นไข่คุณหมอให้ยาเม็ดมาทานพอไข่มีขนาดที่เหมาะสมแล้วเนี่ยตอนช่วงนั้นคุณพ่อก็ยังรู้สึกว่ายังอยากธรรมชาติอยู่ยังไม่อยากทำการฉีดเชื้อเข้าไปอยากอยากที่จะกลับมาทำการบ้านเองที่บ้าน หลังจากที่ไปเริ่มกระตุ้นไข่พอกลับมาทำการบ้านตามที่คุณหมอนัดเวลาค่ะตรวจการตั้งครรภ์เนาะก็คือไม่ติด ซึ่งตอนนั้นคุณหมอก็ได้พูดอยู่นะว่าทำไมไม่ฉีดเชื้ออะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่า เราก็คิดว่าไม่ติดแล้วเราก็อยากลองธรรมชาติต่อพอเราลองธรรมชาติผ่านไปทุกปีทุกเดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราตรวจแล้วมันไม่ติดเราเฟลหลายๆรอบค่ะ เราก็เริ่มรู้สึกแล้วว่า ไม่มีก็ไม่เป็นไรเราอาจจะได้อยู่กันสองคนไม่มีบุญตรงนี้มั้งเด็กเขาก็เลยไม่มาอะไรทำนองเนี้ยค่ะ หลังจากที่ทำ IUI ไม่ติดอะค่ะก็ ทำงานไปเรื่อยๆทำงานทุกวันมารู้ตัวอีกทีนึงก็ครบสี่ปีแล้วสี่ปีแรกทำ IUI เราไม่ติดหลังจากนั้นพอไม่ติดอีกสี่ปีกลายเป็นรวมมาประมาณแปดปี พอหลังจากแต่งงานมาแปดปีก็อายุประมาณสามสิบห้าคุณพ่อก็ปาไปประมาณสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดแล้วอะไรมีอยู่วันหนึ่งมีเพื่อนที่เราไปเล่นโยคะด้วยกันนะคะแชร์โพสต์หนึ่งมาเกี่ยวกับเป็นโพสต์ที่แนะนำว่าคนมีบุตรยากควรจะกินอะไรบ้าง ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกประมาณสิบ สิบกว่าอย่างเนี่ยแหละค่ะก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเข้าไปอ่านข้อมูลในเรื่องของการบำรุงตัวเองในในเพจของครูก้อยค่ะก็ได้เข้าไปดูคลิปวิดีโออีกเรื่อยๆ ใช้เวลาประมาณน่าจะปีหนึ่งคลิปวิดีโอที่เหมือนทำให้เรารู้สึกเปิดใจกับทางเพจ Baby and Mom ค่ะจะเป็นเป็นรายการสักวันฉันจะเป็นแม่ดูเคสแม่ๆแต่ละท่านแล้วก็เลยรู้สึกเริ่มอยากที่จะเข้าไปทักแอดมินค่ะเริ่มมีความรู้สึกเริ่มเชื่อมากขึ้น ก็ได้ทักเข้าไปเพื่อที่จะ ลองสินค้าของครูก้อยตัวหนึ่งก่อนเลยคือน้ำมะกรูด หลังจากที่ได้สั่งน้ำมะกรูดมาลองทานนะคะก็รู้สึกว่าได้สั่งโปรตีนมาด้วย โปรตีนที่เป็นเฟอร์ตี้ค่ะบำรุงไปประมาณหนึ่งรอบตอนนั้นที่ปล่อยไปเรื่อยๆจนครบสามปีนะคะมันเป็นเพราะว่าเราก็คิดว่าอาจจะธรรมชาติติดเผื่อฟลุกอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะแล้วก็บวกกับเราทำงานด้วยมันก็เลยทำให้ ล่วงเลยเวลาไปอีกสามปี จุดที่ตั้งใจที่จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการ ICSI เลยจริงๆเนี่ยจะเป็นจุดที่แม่ของแฟนนะคะ มีอยู่วันหนึ่งท่านก็บอกว่ามันนานมากแล้วที่ไม่ได้แบบเห็นครอบครัวเราหรือว่าลูกชายแม่ย่าค่ะ แบบมีลูกสักที ท่านก็ยังอยากให้ลูกชายมีลูก ท่านก็เลยกลัวครอบครัวเราอ่ะลำบากตอนแก่ หลังจากคุณย่าพูดแบบนี้แล้ว ตัวคุณแม่เองเนี่ยก็ได้ไปศึกษาดูว่านอกจาก IUI แล้วมีวิธีการไหนอีกบ้างที่เกี่ยวกับกระบวนการมีบุตรยาก แต่จริงๆก็เคยได้ยินว่าครูก้อยเข้าสู่กระบวนการ ICSI ก็เลยได้ยินคำว่า ICSI เนี่ยมาจากครูก้อยด้วยส่วน ตอนที่เข้าไปปรึกษาคุณหมอ เพื่อที่จะทำ ICSI นะคะ คุณหมอก็ได้ทำการตรวจภายในในมดลูกตั้งแต่เริ่มแรกเลย คือไม่ว่าเราจะตรวจอะไรไปตั้งแต่ IUI คราวก่อนนะ คุณหมอก็ให้เริ่มใหม่หมดเลย ผลอัลตราซาวด์ที่ออกมาเนี่ยคือ หนึ่ง คุณหมอตรวจเจอเนื้องอกมดลูก ขนาด สาม เซน สอง ก็คือตรวจเจอพังผืดด้านซ้ายนะคะ ส่วนอย่างที่สามเนี่ยก็คือคุณหมอตรวจเจอไข่เนี่ยมีลักษณะสีเทาดำ พอฟังผลอัลตราซาวด์ปุ๊บก็ตกใจนิ่ง ตอนนั้นก็ถามคุณหมอเลยว่าเราจะต้องทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอก็ให้คำตอบมาว่าให้กลับไปบำรุงร่างกายก่อน แล้วค่อยมาเริ่มทำใหม่ หลังจากผลอัลตราซาวด์ออกมา ระหว่างทางก็เปิดเลย เปิดเข้าไปในเพจครูก้อยเลยค่ะ เราก็เข้าไปดูใน list วิดีโอของครูก้อย เราก็ ตั้งใจฟังเลย ตอนที่เข้าไปดูคลิปวิดีโอรายการสักวันฉันจะเป็นแม่ใหม่นะคะ ก็ทำให้เรารู้ว่าจุดหลักๆที่เป็นปัญหาสำหรับเราจริงๆอะคืออะไร เราก็กลับไปทักหาแอดมินของทางครูก้อยอีกรอบนึง ตอนนั้นที่แอดมินแนะนำนะคะ ก็จะเป็นเหมือนชุดเริ่มต้นที่จะบำรุงร่างกายค่ะ แล้วก็มีของคุณพ่อด้วย ก็คือตอนนั้นน่ะยังมีแค่ตัว เอ็ม ซี โอ อยู่ การบำรุงตัวเองเป็นไปแบบค่อนข้างที่จะเคร่งครัดมาก เพราะเรารู้แล้วว่าเรากำลังจะทำ ICSI ใน ในอีกสามเดือน เริ่มบำรุงร่างกายที่สั่งทุกอย่างของครูก้อยมานะคะ หลักๆเลยนะคะ ที่ไปจับจุดได้จากเพจครูก้อยคือหนึ่งงดหวาน สองคือการออกกำลังกาย สามก็คือเรื่องของความเครียดการนอนหลับตอนบำรุงเนาะ รูทีนทุกวันเลยนะคะ หนึ่งตื่นมาเนี่ยต้องกินน้ำกินน้ำเปล่าให้ได้หนึ่งขวด ตอนนั้นเราก็สั่งตัวคอลลาเจนมาด้วย มื้อเช้าจะเป็นโปรตีน ก็คือนมแพะงาดำแล้วก็กูดเกนต่อด้วย ซุปไก่ดำตุ๋นยาจีนอีกถ้วยหนึ่งก็จะอิ่มในช่วงเช้า ระหว่างวันเราก็ผสมตัวเพียวเลสกับเพียวกรีนอย่างละขวดค่ะ มีเมล็ดฟักทองก็จะหนึ่งกำมือ บางวันก็ช่วงเช้า บางวันก็ช่วงเย็น บางวันก็เอาไปกินคู่กับอะโวคาโดผสมน้ำผึ้งชันโรง เต็มสิบถ้าเริ่มบำรุงก็ เก้าจุดห้า <laughs> อาจจะมีบางมื้อที่แบบหลุดบ้างแต่น้อยน้อยมากค่ะ แต่ว่าอาจจะไปหักคะแนนในส่วนของออกกำลังกาย คุณพ่อจะบำรุงตัว เอ็ม ซี โอ ตลอด สาม เดือน ก่อนที่จะไปเก็บน้ำเชื้อค่ะ ครบ สาม เดือนที่เราบำรุงแบบเคร่งครัดเลยนะคะ กลับไปปุ๊บคุณหมอก็อัลตราซาวด์ก่อนเลย ตอนที่กล้องอัลตราซาวด์ออกมาค่ะ ขึ้นมาเป็นสามชั้นใสๆเลยอะค่ะ คุณหมอก็ตกใจ คุณหมอบอกโอ้แล้วคุณหมอก็อธิบายว่าผนังมดลูกเราอะ สามชั้นใส เรียงกันสวยแบบนี้ค่ะ เราก็คิดในใจ น่าจะผลจากการบำรุงของเราเนี่ยแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างน้อยที่เราบำรุงไปมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ คุณพ่อก็เลยบอกว่าให้ไปฟังครูก้อยเยอะเยอะเยอะๆเลยอะไรอย่างเงี้ย พอถึงกำหนดวันของคุณหมอที่จะเริ่มฉีดกระตุ้นไข่ค่ะ คุณหมอก็เริ่มให้เรากลับมาฉีดยาที่พุงเองที่บ้านเนาะ ประมาณกี่วันเนี่ยแหละค่ะ คุณหมอก็นัดไปอีกรอบเพื่อที่จะติดตามดูผลว่า ไข่ของเราเนี่ยขนาดเพิ่มขึ้น ผลของเราอ่ะก็ทำให้เรารู้สึกตกใจอยู่ตรงที่ว่า อย่างเช่นวันที่สี่เนาะ ไข่ควรจะโตได้เท่านี้ แต่ว่าของเราเนี่ยโตไม่ตามเกณฑ์ แล้วก็ท้ออยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไร คือมาขนาดนี้แล้วก็ บำรุงเหมือนเดิม มันใกล้จะถึงเส้นชัยที่แบบเรารอมานานแล้ว มันใกล้จะจบกระบวนการแล้ว เราก็เลยตัดทุกอย่างความคิดทุกอย่างที่ทำให้เรารู้สึกมันบั่นทอนกำลังใจเราออกไปทั้งหมดเลย แล้วก็เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ ในตอนช่วงที่ฉีดยากระตุ้นไข่ คุณหมอก็อัลตราซาวด์เห็นว่าไข่ของเราเนี่ยมีปริมาณเยอะ เยอะมากหลังจากทำการฉีดกระตุ้นไข่แรกๆไปแล้ว ทำให้คุณหมอเนี่ย บอกกับเราว่า คุณแม่เนี่ยน่าจะมีภาวะ พี ซี โอ เอส ด้วยนะ พอคุณหมอให้ฉีดกระตุ้นไข่จนได้ขนาดที่คุณหมอต้องการแล้วนะคะ คุณหมอก็ได้ทำการฉีดให้ ไข่สุก แต่คุณหมอบอกกับเราว่า เนื่องจากเรามีมีปัญหา พี ซี โอ เอส คุณหมอจะไม่ฉีดให้ไข่สุกหมดทุกฟองนะ เพราะว่ากลัวว่าเราจะไม่ไหว เพราะว่าไข่เนี่ยมันมีจำนวนเยอะมาก คุณหมอก็ได้ทำการเก็บไข่ออกมาได้ประมาณ สามสิบ ใบ แต่ว่าเอามา ICSI จริงๆแล้วเนี่ย ICSI ได้แค่ประมาณ ยี่สิบ ใบ ก็ได้ระยะบลาสโตซิสมาทั้งหมด เก้า ตัว ในตอนนั้นเราก็เลือกคุยกับคุณพ่อว่าเราจะส่งตรวจทั้งหมดเนี่ย ห้า ตัว ระหว่างที่ส่งตรวจโครโมโซม เราก็ใจตุ้มๆต่อมๆเลยกับคุณพ่อ สรุปคุณพยาบาลโทรมาด้วยเสียงดีใจมากว่าเราเนี่ยผ่านทั้งหมดห้าตัวเลย
ผลส่งตรวจห้าตัวผลปกติทุกตัว
ดีใจกันมาก สิ่งที่เราบำรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองไป แล้วก็เลือกที่จะทำ ICSI ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ พอผสมพยาบาลก็โทรมาแจ้งผลว่าเราเนี่ยได้ไข่คุณภาพ เอ เอ ทั้งหมดประมาณแปดใบ เอ บี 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 อีกประมาณอย่างละสองหรือใบหนึ่งประมาณ หลังจากที่เรารู้ผลแล้วว่าโครโมโซมผ่านทั้งหมดห้าตัว ส่งห้าตัวคือผ่านห้าตัว เราก็กลับมาดูคลิปของครูก้อยในเพจ Baby and Mom ต่อ จะบำรุงผนังมดลูกค่ะ เราต้องทำยังไงบ้าง บอกคุณหมอว่ายังไม่ใส่ค่ะ ขอไปใส่เดือนอีกสามเดือน พยายามเน้นในส่วนของผนังมดลูกให้เข่งมากกว่าเดิม ถึงวันที่จะไปใส่ตัวอ่อน ก็ได้ทำการจองโรงแรมให้ใกล้คลินิกมากที่สุด เพื่อที่เราจะได้ไม่รู้สึกเหนื่อยกับการเดินทาง เลือกที่จะใส่ตัวอ่อน สองตัวในวันนั้น ระหว่างนั้นเราก็ปฏิบัติตามที่ครูก้อยแนะนำเลยก็คือจะนอนอยู่บนเตียง แล้วก็พยายามไม่ให้ท้องผูก ก็จะกินโปรไบโอติกของครูก้อยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ พอในวันที่สี่นะคะ คุณพ่อบอกว่าให้ตรวจเลยเราก็เลยทำการตรวจตั้งแต่แอบตรวจก่อนเลย ตั้งแต่ day สี่ ตอนที่ตรวจนี่ก็ขึ้นสองขีดจางๆ ดีใจมาก อะไรที่เราเคยคิดว่าชาตินี้เราคงจะไม่ได้มีลูก พอมาเห็นขีดแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าวันนี้มันมันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นที่เราไปเจาะเลือดเพื่อที่จะฟังผล เอช ซี จี ใช่ไหมคะ คุณหมอก็แจ้งว่าผลค่า เอช ซี จี ใน day day สิบ วันที่สิบอะค่ะได้ที่ประมาณห้าร้อย มาอัลตราซาวด์ดูเจอสองถุง ก็รู้เลยว่าเป็นแฝดก็คือมาทั้งคู่ ตอนนั้นที่เห็นสองไข่อยู่ในเฟรมเดียวกันนะคะ ก็ฮู้กันทั้งห้องเลยว่าโอ้ มาคู่เลย ขอบคุณลูกที่แบบว่า มาให้ให้แม่กับพ่อรู้สึกชื่นใจอย่างเงี้ยค่ะ พยายามบอกเขาทุกวันว่าขอให้ลูกแบบแข็งแรงให้เก้าเดือนนะลูกค่อยออกมาอะไรเงี้ยน้ำตาจะไหล <laughs> แล้วก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็น เหมือนแก้วตาดวงใจของเราทั้งคู่ด้วยที่ที่เราตั้งหน้าตั้งตารอกันมา แล้วก็ไม่ใช่แค่รอเราเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองหลายอย่าง ให้กำลังใจกันมา แล้วก็ใช้เวลารอรอเขามานานค่ะ เชื่อในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการกินตามคัมภีร์ครูก้อยที่ทำให้ มีเบบีได้ในวันนี้ค่ะ เปรียบครูก้อยเหมือนครูที่หวังดีกับนักเรียนมากๆ ไปศึกษาหาข้อมูล ผลวิจัยแบบจริงจัง เหมือนเป็นครูจริงๆค่ะ ที่อยากให้นักเรียนได้ดี สิ่งที่ครูก้อยนำเสนอแนวทางในเรื่องของการมีบุตรยากค่ะ เป็นเรื่องที่ดีมากๆถึงแม้ว่าเคยคิดนะคะว่าจะทำไม่สำเร็จอะ แต่คิดว่าการทำตามคัมภีร์ครูก้อย การฟังงานวิจัยของครูก้อยอะอย่างน้อยก็คือทำให้สุขภาพเราดีขึ้น ขอบคุณครูก้อยมากๆเลยนะคะ ที่แบบว่า ตั้งเพจนี้ขึ้นมา ทำให้เราได้เข้าไปดู เข้าไปศึกษาหาข้อมูล แล้วแล้วเราก็ได้ปฏิบัติจริงๆจังๆ เราก็ทำให้เรา มีเบบีขึ้นมาได้ ก็คือสิ่งแรกคือขอบคุณครูก้อยก่อนเลย คิดว่าถ้าไม่ได้เจอเพจของครูก้อยก็ยังไม่รู้ว่าวันนี้จะ มีลูกได้ไหม ต้องปฏิบัติตัวยังไง คือมองไม่เห็นทางเลยค่ะ เพราะว่าจากการที่เราเคยลองแล้ว คือเขาก็ไม่เคยมา ก็เป็นอะไรที่แบบว่าขอบคุณมากๆ
อย่าท้อแค่อยากให้เธอเริ่มใหม่ เมื่อสุดท้ายผลลัพธ์นั้นฉันคุ้มค่า ได้เห็น อีกหนึ่งสายตา หนึ่งชีวิตเจ้ามาเป็นดังสายใย เข้ามาเติมเต็ม ในหัวใจ ฝันอันยิ่งใหญ่ คือความสวยงาม คือความรักแท้ สักวัน
Baby and Mom ยืนหนึ่งในใจผู้มีบุตรยาก
ฉัน จะเป็นแม่